คุณพ่อคะโอนค่าขนมให้อีกสัก500,000สิ
ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว ถึงเวลาที่ตระกูลทุงทุงทุงซาฮ่อต้องล้มละลายแล้วล่ะ
ตระกูลทุงทุงทุงซาห่อไหนอะพ่อ
ก็ตระกูลของบ้านเราไง
ฮะ
ก็ลูกชาย PK Group นั่นที่ชื่อโต๊ดไง เป็นอัจฉริยะด้านสงครามธุรกิจ เขาแย่งลูกค้าบ้านเราไปหมด พวกเราอะหมดสิ้นหนทางจะไปต่อแล้ว
น่ารำคาญสิ้นดีคุณพ่อคะพรุ่งนี้จะเข้าไปปลอมตัวเป็นสายลับใน PK Group เองค่ะอีจะทำให้ PK Group เจ๊งกระบองชัวร์
ผู้ที่สมัครเลขา CEO มาทางนี้ค่ะ
ฉันค่ะ ฉันค่ะ
ฉันค่ะ
ฉันค่ะ
ฉันค่ะ ฉันค่ะ
ฉันค่ะ ฉันค่ะ
ฉันค่ะ ฉันค่ะ
ตำแหน่งนี้ฮอตขนาดนี้เชียว ถ้าฉันไม่ได้ขึ้นมาจะทำยังไงแล้วเนี่ย ต้นไม้มงคลเรียกทรัพย์ อยากจัดฮวงจุ้ยเสริมดวงดีนักอีจะลดให้เน่าไปเลย ให้แกไม่มีวันได้รับทรัพย์
คุณทำอะไรอยู่อะครับ
ก็รดน้ำต้นไม้ไง ไม่เกี่ยวกับคุณหรอก
กล้าดียังไงมาคุยกับคุณโต๊ด CEO ของเราแบบนี้คะ
คนนี้เหรอ โต๊ด ก็ฉันเห็นต้นไม้มันดูเหี่ยวๆอ่ะ มันอยู่หน้าบริษัทคงมีความสำคัญมาก ก็เลยเติมน้ำให้ค่ะ
คุณเนี่ยใส่ใจในรายละเอียดทุกถูกคนแบบคุณเนี่ยเหมาะเป็นเลขาผมชัวร์
ก็ถูกนะสิ ฉันจะทำให้แกได้รู้ว่าผลลัพธ์ที่ต้องจ่ายของการแยกลูกค้าของตระกูลทุงทุงซาฮอมันเป็นยังไง
คุณกิตครับบริษัทของเราได้เตรียมของขวัญที่ระลึกไว้สำหรับคุณโดยเฉพาะเพื่อเป็นการแสดงความจริงใจต่อการร่วมมือทางธุรกิจในครั้งนี้ครับคุณเลขาครับมอบของขวัญให้คุณกิตได้เลยครับ
ค่ะ เชิญชมทางนี้ค่ะ
คุณเลขาครับนี่คือ ของขวัญที่คุณเตรียมไว้เหรอครับ
ค่ะ ศิลปะการกินแห้ว ก็ขอให้ความร่วมมือของพวกแกเนี่ยกินแห้วซะ
เยี่ยมจริงๆ คุณสองคนเตรียมตัวมาดีมาก ผมเกิดสุพรรณแล้วก็แฮวเนี่ยมันเป็นมรดกของเมืองนั้น ผมเล็กๆไม่กินข้าว คุณยายก็เลยต้มน้ำแห้วให้กินทุกวัน ผมจะได้สุขภาพสมบูรณ์ไงอะของขวัญชิ้นเนี่ยช่างสมคุณค่ากับผมจริงๆ นี่แหละถูก คุณโต๊ดครับ ผมมั่นใจในบริษัทคุณมาก ไอ้สัญญา100 ล้านอะเซ็นกันตรงนี้เลย
ยินดีที่ได้ร่วมมือครับ
ยินดียินดี
อะไรกันคะเนี่ย
คุณกฤษเชิญเซ็นสัญญาทางนี้ค่ะ
ได้ครับ
เมื่อกี้คุณเลขาทำได้ดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้โบนัสพิเศษ1 ล้านบาทครับ
1 ล้าน
อ๋อแล้วก็รถประจำตำแหน่งอีก1คันครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะท่าน CEO ฉันจะตั้งใจและพยายามมากกว่านี้อีกค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมาทำให้บริษัทเขาเจ๊งไม่ใช่หรอ ไอ้โต๊ดแกจะไม่ได้โชคดีแบบรอบนี้อีกชัวร์
คุณกิตครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะครับ
ครับ
คุณเลขาครับเดี๋ยวช่วยเตรียมของว่างอะไรให้ผมหน่อยนะครับ
ของว่าง
ก็พวกแบบของทานเล่นอะไรเงี้ยครับพอดีว่าผมอ่ะจะจิบชายามบ่ายคุณกิตต่อขอนด่วนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ นี่แหละ อยากจิบชายามบ่าย เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ เอาไปเลย ข้าวเหนียวส้มตำไก่ทอดลูกชิ้น เลิศ เข้าไปข้างในเลยค่ะ
อ้าวคุณโต๊ด
คุณกิตคะ คุณกิตคะ รอบเนี้ยวงแตกชัวร์ <laughs> อุ๊ย คุณกิตไปไหนแล้วเหรอคะ
คุณเลขาครับอาหารพวกเนี้ยคุณสั่งมาจากแกร็บฟู้ดเหรอครับ
ก็ฉันนี่แหละเป็นคนสั่ง ทำไมเหรอคะ
ทำไมคุณเลขาถึงเลือกทำแบบนี้ล่ะครับ
ก็คุณโตดูสิคะ ได้ทั้งเร็ว ได้ทั้งเยอะ ได้ถูก เพราะ GrabFood Mega Sale ถูกกว่าชัวร์ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันสอนคุณหน่อยละกัน เข้า GrabFood แล้วกดตรงนี้เลย เลือกร้านที่ต้องการแล้วกด Offer ลดต่อที่ 1 เลือกโค้ดลดแรงสูงสุด 100 บาท ลดต่อที่ 2 ใส่โค้ด MEGA ลดสูงสุด 100 บาท ลดรวมไปเลยสูงสุด 200 บาท แถมยังส่งฟรี 0 บาทด้วยนะ
คุณทำได้ดีมากเลยนะ
ฮะ
อ้าวคุณโต๊ดนี่มันน้ำชายามบ่ายซะที่ไหนอ่ะมันเป็นมื้อพิเศษ ถูกใจผมมาก โอ้ เมื่อเช้าผมตื่นสายไปหน่อยก็เลยรีบออกมาข้าวเช้าข้าวเที่ยงยังไม่กินเลยหิวจริงๆ แต่พูดมีอาหารหลากหลายจริงๆผมไม่ได้กินอะไรสะใจแบบนี้มานานแล้ว ดูจากการฉลาดเลือกของบริษัทคุณโต๊ดแล้วผมเนี่ยถูกใจทัวร์ขึ้นอีก เอางี้ดีกว่าผมกลับไปแก้สัญญาฉบับใหม่เพิ่มทุนไป500 ล้านเลยแล้วกลับมาฉลองกันต่อ
คุณเนี่ยเป็นโชคลาภของผมจริงๆผมให้โบนัสคุณไปเลย5 ล้านบาท
ฮะ ทำไมบริษัทนี้ถึงดูเจริญขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าเพราะเรารดน้ำต้นไม้เยอะไป ต้องรีบหน่อยละ
คุณจอนนี่ยินดีที่ได้ร่วมมือค่ะ เดี๋ยวฉันขอไปเตรียมสัญญาให้คุณเซ็นแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ไง โอกาสของฉันมาถึงแล้ว สวัสดีค่ะคุณจอห์นนี่ สัญญาเมื่อกี้อย่าเพิ่งเซ็นนะคะ พอดีว่าราคาที่บริษัทเราเสนอค่อนข้างจะแพงเลยค่ะที่รู้ว่ามีบริษัทอีกที่หนึ่งถูกกว่าค่ะ
แล้วบริษัทเนี้ยเขาให้เงินเดือนคุณเท่าไหร่ล่ะครับ ผมมีงานที่รายได้ดีกว่านี้เสนอให้คุณ
กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะรีบไปไหนเรายังคุยกันไม่เสร็จเลยนะ
ปล่อยนะ ปล่อย
คุณกล้าดีไงรังแกผู้หญิงในออฟฟิศผม คุณเตรียมคุยกับทนายผมได้เลย
เชิญค่ะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ
โอ้โห หล่อจังเลยอ่ะ เสียดายเราเป็นศัตรูกัน
ยาหยี
คุณพ่อ คุณพ่อมาได้ยังไงอะคะ เออจริงๆหญิงไม่ได้จะทรยศตระกูลเราซะหน่อยนะคะ
ยังจะแก้ตัวอะไรอีก หน้าของลูกก็แดงขนาดนี้แล้ว
คุณพ่อคะ จริงๆเราโต๊ดเขาไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดเลยนะคะ
ท้ายที่สุด วิธีของโต๊ดก็ฉลาดใช้ได้เลยนะ ลูกสาวพ่อตกหลุมรักเขาแล้ว
ฮะ
ยาหยีเป็นเด็กดื้อ ถ้ารู้ว่าให้พ่อนัดมาดูตัวกับลูกชายของพีเคกรุ๊ปเขาคงต่อต้านแน่ๆ
แต่ผมมีวิธีหนึ่งนะครับ
กดเลย GrabFood Mega Sale ถูกกว่าชัวร์
ลูกสาวพ่อได้คู่ชีวิตที่ผมไว้วางใจได้สักที
คุณพ่อ